สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะโอ้กินข้าวกับอะไรเหรอคะ <laughs> โอ้จำได้นะนี่คุณยายกระเป๋าแดงเมื่อกี้สะพาย <laughs> คุณยายสะพายกระเป๋าพี่น้องจักเพิ่นรอหาหยังหิวก็กิน โอ้พระเอกของเรานะคะวันนี้เป็นงานเป็นการพี่น้อง ไปใกล้บ่ได้ย่านอัน นั่นกระเด็นใส่ ก้อนหิน FC กระเด็นไกลมากเลย บ่าวมืดเนาะตัดหญ้านะคะ อยู่ตรง สวนหย่อมนะคะ ลุงป้าก็ไปกกอกแล้วพาน้องน้ำมนต์ไปตัดแว่นนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้วกลัวไปตัดแว่นไม่ทัน ทางนี้เขาแล้ว กินข้าวกับอะไร แดดเปรี้ยงๆเลย พระเอกทำงานแล้ววันนี้ แดด เราก็ต้องอยู่ไกลๆนะ FC เพราะว่าก้อนหินมันกระเด็นมาไกลมากเลยนะ อยู่สวนหย่อมนะคะ ตัดหญ้าอยู่สวนหย่อม โอ้แปลนเอิดเติด สวนหย่อม ฮะ โอ้ ปาโท
เดี๋ยวจะเก็บ
พริก ไว้ให้มันแดงโอ้ต้นมันสูงไปเรื่อยๆได้ปลาทบ้านเลย โอ้สวนหย่อม เกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเราก็ระวังด้วยยานก้อนหินอ้าว อุตส่าห์มาทายพระเอกหนีแล้ว พระเอกนี่คือ อันนั้นแต่ว่า เป็นอย่าง
อ๋อ เขาใช้ใบนี้ตัด
โอ้มันจังตัดหญ้าได้เรียบไหม
อืม ใช้แรงหวด
โอ้สวนหย่อมบานนี่พี่น้องสวยงามเลย
มาดูกันฝีมือฝั่งนี้ไหมฝั่งโน้น
สวยแล้วสวยแล้วตัดหญ้าออก ต้นไม้เป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้มืดมาแล้วมืดมาแล้ว มืดอยู่นี่ โอ้มันร้อนแบบนี้ฝนจะตกดิ
ฝนจะตกเห็ดก็ออก
เห็ดก็ออก อากาศร้อนอบอ้าวเห็ดออก
อืม
อู้ดอกกุหลาบ
อืม
ดูฟ้าไทยบ้านดูนี่
อ๋อ
นี่ก็มืด
มืด ฝนจะตกไปนะไอ้สี่นี่ก็มืด
<laughs> อันนี้ก็มืด น่ะ <laughs> มีแต่มืดกับมืดบอก เออเหมือนทำง่ายเนาะเครื่องแบบนี้ ถ้าแบบเครื่องแบบลุงเสือมันต้องจับสองมือ
อืม
จับสองมือแล้วก็เวียงไปเวียงมา ปูจะได้เล่นน้ำอีกแล้วปูเอ้ยอากาศร้อนอบอ้าว
มีเสื้อมืดนะสองตัวนี่มันเปียกอย่างนี้
ฮะ
ไม่เห็นไหม
โอ้ยมันร้อนเด้
ครับ
อะไร
จางปัง
โอ้ยมันร้างแล้ว
มันล้างแล้วนะมันไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
เออมันอยู่จนร้างนี่มันตั้งนานเลยเด้นี่
อืม
ตั้งแต่ช่วงหนูมารดน้ำมันก็แตกบึ้มๆอยู่นี่แหละ
อืม
อุ้ยมิม
ล้างไปอยู่ที่อื่นแล้ว ล้าง
มิม
มิ้ม มิ้มมิ้ม
มิมไม่ใช่พึ่ง โอ้นี่ไม่ใช่มันกอใหม่บ่ โอ้มันร้างแล้วเดียวตุยตุย นี่ตัด เตียนแบบนี้เลยนะคะ FC นะคะก็ยังนี้จากช่วงนี้นะคะไป นู่นนะคะโอ้ดอกอีหยังประดาเนาะนี่ โอ้พุนายาก็ได้ โอ้ หนามากหนามากโอ้ยยาน โอ้ยมดแดง
อยู่ตรงไหนมดแดง
มดแดงกัดไม่รู้ยืนตรงไหนเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวหน้ามัน
มดแดงกัดค่อย เราก็จะเดินโอ
บัว้
สวยมากเลยบัวสีนี่เนาะ ฮะ ผู้บ่าวโทรหาละบาทนี่ อันนี้ก็สีขาวกับสีน้ำเงินนะ FC โอ้สีม่วงนะโอ้ดอกบัวสวยงาม บรรยากาศนะคะบริเวณรอบองค์ปู่นะคะ อากาศร้อนโอ้ดูท้องฟ้า
มืด มืด ลุงบอกมันจะมืดซะก่อน
โอ้ พระเอกเซตคอรอบานนี้ ลองเบิ่งแล้วมันแดดฮ้อนปานนี้
โอ้หอนเอา
ฮ้อนอลิ บ่ฮ้อนจังได๋เฮ็ดก็ออกฝนก็สิตก เบิ่งในมืดตื้อๆมาแล้วพู
ดียังมีลม
ตายฮ้อน บ่ไหวแล้วอันว่า
ถ้ามันมวนคือหมอลำซิ่งกับปล่อยคู่มือ
<laughs> ท้องฟ้ามืดตึ๊บ เดี๋ยวเผื่อคอยเห็นข้างทางทางพุ่นคอยสิโทรมาบอก
โดนบิน
ฮะ
โดนขึ้นบิน
<laughs> บินกับป้านสิเห็นมัน
ไม่เห็นแล้วเนาะ
โอ้ยค่ะมันอยู่ในป่าสิแนมเห็นจังได
อยู่ในป่าปานนั้นบ้าง
ตัวว่าต้นไม้บังเบิดจ้าเธอมันอยู่ในสวนในหยังเขาดิ อุ้ยฟ้ามืดมาแล้วพี่น้อง ภาษาก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ FC ย่านฝนตกป้าต้นอันนี้เป็นตะปลูกแท้นี่มีแต่ดอก ที่บ้านภาษามันจะเป็นอีกพันหนึ่งนะ FC มันไม่ใช่ดอกแบบนี้เนาะ มันจะเป็นดอกจังไดบุ อู้อันนี้มันเป็นพวงสวยมาก หอมพร้อมวะนี่ ไม่หอมไม่หอม แต่ว่าดอกมันสวยมากๆเลยพูนะ ดกคักดกแน่ บ่าวมืดกับลุงนะคะ ก็ตัดหญ้านี่ค่ะ เตียนแล้วนะคะ ภาษาก็จะได้เดินทางกลับเนาะ4 โมงกว่าแล้ว ฟ้าก็มืดนะฝนก็จะตกนะคะ เดี๋ยวเจอฝนกลางทางพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ